หน้าแปะแปะ โอ้โหขี้หูขี้ตาเกิด เบิ้งนี่นี่ พอเพิ่นหอบมาให้อุ้มออกจากที รถเข็นโวยวายยายซบ รับต่อ ครับผม เบื้องหน้านี่คือพ่อมันคัก เฮ้ย ฮะ สวัสดีครับ ตื่นแล้วในนมมากินหมดโอตาเอ๋อาตาเอ๋โอ้ยดูคาบหน้าพ่อมันหอบมา ยกมาจากที่นอนหรือไงก็ไม่รู้นะอ่ะลงไปดูซิใครมาไปดูซิใครมาแล้ว เออกินนม ไปดูซิใครมาอ่ะเก็บเก็บไปนู่นเอาไปไว้นู่นนู่น อ่า ไอฮกฮกเลยเนี่ยสุด ไปดูซิใครมา ฮะ เนี่ยเอาไปตากลมตากแล้งอ่ะ โอ้เดินซอมบี้ ซอมบี้ตื่นแล้วโอ้ ใครไม่ควรครัวยายโอ้ ใครวะโอ้โอ้ยืนไป <laughs> ซอมบี้อ่ะโอ้ยขี้หูขี้ตา โอ้ยดูสภาพ พ่อหอบว่า เออ เออมาถึงแล้วหิวหิวแล้ว มาถึงแล้วหิวหิวแล้ว โอ้ยไอโคกโคกอีกแล้วอากาศหนาวอ่ะ ฮะเหมือนไฟฟ้าช็อตอ่ะ โอ้ยลูกกับแม่หน้าแปรแปร หน้าแปรแปรพ่อมันนี่ลูกกันเลย ไอ้มิว ลูกไอ้มิวไม่เหมือนไอ้มิวสักคน เอาเอา อู้เดี๋ยวแขนหลุดทำไงอ่ะ ชอบรุนแรง เออ เดี๋ยวได้แขนหลุดอ่ะ
โอ๊ยดังกัก
<laughs>